ไปไปไป ไหนล่ะไอ้นี่กุญแจรถ
เอา
<laughs> หากุญแจรถไม่เจอ ไปนักเรียนนักเรียนนักเรียน
ตวนตวนตวน
ยังคงหนาวอยู่นะฮะคุณอุณหภูมิเมื่อเช้าสิบเก้าองศา ขาดเสื้อแขนยาวขาดเสื้อกันหนาวไม่ได้นะฮะอ้าวระเบียบ สาวน้อยไปส่งเขาด้วยเหรอ
มาน่ะ เพลอ่ะพี่ขึ้นบ้านแล้วเหรอ
โอ้ยเข้าไปตั้งแต่เมื่อคืนก็หลังจากปุ๊บไปเขาขึ้นบ้านกันหมดทุกคน ไม่มีใครอยู่สักคนแล้วมันดึกแล้ว
เหรอ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ หืม หืม หืม
พี่ลงพี่ลงคลิปช็อตน้ำมนต์ ตอนที่น้ำมนต์ห่มผ้าพระธาตุ
อ๋อ
ดูดิระบบมันทำให้นะ
มันเป็นอะไรเกล็ดเกล็ดอันเนี้ยนะบอ
ฮะ
อันไหน
นั่นแหละทั้งหมดเลยทั้งตัวหนังสือทั้งระบบทั้งอะไรอ่ะ
อ๋อ
มันทำให้เองอัตโนมัติเอาแค่คลิปไปลงอย่างเดียวเอง
อันตัวหนังสือนะมันตาวหัวตาวหาง
เออก็มันขึ้นในระบบเลยอ่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ผัดไทยขอบคุณป้าจุ้ยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
อ่านให้ด้วยมีกี่คนแล้วสวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจด้วย
อันนี้ ติดด่านอยู่จ้าของพี่เสือนะคะจ้านะคะ ก็รอ
เดี๋ยวส่งนักเรียนเสร็จก็จะไปทำภารกิจ
รอรอรอ
ไปเก็บถ้วยในครัวเสร็จแล้วก็จะไปถูศาลาต่อ เอฟ ซี ก็เข้ามารับชมอย่างน้อยหกนาทีนะถ้าไลฟ์สดอ่ะ หกถ้า เอฟ ซี ดูไลฟ์สดไม่ถึงหกทีหกนาทีอ่ะเขาไม่ให้ตังค์แล้วนะ
ไปสายก็ได้ใช่ไหม
เขาไม่ให้แล้วตอนนี้
อ้าวเสร็จแล้ว
ต้องหกนาที
ไปสายแม่ก็ต้องขับแปดสิบล้าน
เอ้าแม่ก็ขับแปดสิบทุกวัน
เออ
มันอู้นี่มันยี่สิบครึ่งแล้ว
เอา แม่ก็ขับแปดสิบทุกวัน แม่จะตั้งว่า หลานเซอร์ไพรส์
ไม่ต้องรีบหรอกลุงไปส่งไม่เห็นที่ไรคนก็ยังอยู่ข้างหลังเราตั้งเยอะตั้งแยะ
หลานเซอร์ไพรส์วันเกิด
อืม
ยาย
รีบเพราะว่า ไม่อยากไปช้าขี้เกียจ
เกิดยายแบบนี้
วันนี้วันที่รอดอรวมแล้วทีนี้หนูต้องไป แย่งที่กินกับรอดอ
นั่นไงมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยเล่นหางหมาแล้วมันหงุดหงิดเว้ย
พูดเปลี่ยนกล้องนะ เปลี่ยนมากล้องหน้า กล้องหลังพูดผิด วันเกิดใคร หมิวสายตรงเซอร์ไพรส์ ถึงกับ
ไป
เอ่ยปาก เรื่องนี้
ไปไปไป ไหนล่ะไอ้นี่กุญแจรถ
เอา
<laughs> หากุญแจรถไม่เจอ ไปนักเรียนนักเรียนนักเรียน
วันนี้ยังคงหนาวอยู่นะฮะคุณผู้ชมอุณหภูมิเมื่อเช้าสิบเก้าองศา
สวัสดีค่ะอยู่ช่องสตอรี่นะคะ
ขาดเสื้อแขนยาวขาดเสื้อกันหนาวไม่ได้นะฮะอ้าวระเบียบ สาวน้อยไปส่งเขาด้วยเหรอ
นักเรียนนะคะปุ๊ก็จะไปส่งนะคะ นักเรียนนะคะ
ที่นี้มีความห่วงใย พวกเรานี้ไง
หนาวแต่ว่าแดดออกแต่เช้าเนาะ
ฮะ
หนาวแต่ว่าแดดออกแต่เช้ามันก็เลยไม่หนาว
เออ อากาศหนาวอุณหภูมิลดลง
วันนี้เสือหล่อนะวันนี้
แต่แดดก็ขยัน
แดดออก
ขึ้นแต่เช้า
แดดออกแล้ว
เออแปลกดีเนาะอากาศแปลกๆนะเนี่ย
ก็ดีแล้วแดดออกมันจะได้อุ่นไงถ้ามันไม่มีแดดมันจะไม่อุ่นนะ
อืม
อ้าวน้องหมาก็หนาว นอนอาบแดด
ลบลบงอลบคอคอ
น้องหมิว กินยาก็ไม่หายใช้ยาสมุนไพรยาแผนปัจจุบัน
ไปร้อยวัน
ไม่หายถ้าไม่ถึงร้อยวันไม่หายจริงนะ
เออ
ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่คำพูดเล่นๆ
เออ
แต่ค่อยก็ไปดูในข้อมูลใน Google เลยนะ มันก็เป็นจริงๆนะเขาเรียกไอร้อยวัน
เป็นจริงๆไอ้ร้อยวันน่ะมันไม่หายนะถ้าไม่ครบ
มันก็อย่างเนี้ยไอสงะสงะ
ค่อยค่อยก็ เห็นหลายคนเป็นอยู่นะ แม่คำใสหนึ่งคน
ค่อยมาค่อยเป็นมาตั้งแต่โอ้ยแปดเก้าขวบแล้ว หนาวทีไรปุ๊บเป็นอย่างนี้ตลอด หน้าอื่นจะไม่เป็นด้วย ถ้าไม่ใช่หน้าหนาว
ไม่มีไข้ไม่มีไอไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันไอเนาะแต่ก็ไม่ถึงกับไอแบบ
มันมี กินยาก็ช่วยได้แหละแป๊บเดียวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงกับแบบไอหนักๆนะแต่ไอพอรำคาญนะนะ
เออ บางทีเราก็อมลูกอมบ้างจิบยาแก้ไอบ้างสมุนไพรบ้างมะขามปงมะขามป้อม สูงโรโซดาวอะไรก็ว่าไปโยคมโยคี
ค่อยนะเสือค่อยเคยเป็นนะนอนปุ๊บนี่จะไอไอแล้วก็จะมีเสมหะด้วยนะ
อืม
ถ้าไม่นอนก็ไม่ไอนะ
อืม
โอ้ยเป็นอยู่เป็นจนไปหาหมอตรวจอะไรนะตรวจวัณโรคตรวจทุกอย่าง
เออคอยกระตรวจทุกปีแต่มันก็ไม่มีอะไร
เออไม่มี ตรวจทุกอย่าง
พอเวลาไปหาหมอค่อยจะเล่าให้เจ้าหน้าที่พยาบาลฟังนะว่าเขาก็จะถามว่าไอมานานยังไอก็บอกไอมา
พอ อืม
สามสิบปีแล้ว <laughs> ก็มันไอมาตั้งแต่เด็ก
ขนาดนั้นเลยว่ะเสือ
เออ จะให้ค่อยตอบยังไง
ไอมาสามสิบปี
ไอ ค่อยไม่ได้กวนตีนเขานะแต่ค่อยก็พูดตามความจริงนะว่ามันไอมาสามสิบกว่าปีแล้ว
แต่มันเป็นเป็นหายหายบ่
เออ คือเขาคงอยากฟังคำตอบว่าไอมาสามวันแล้วห้าวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
จะค่อยตอบ ตามสไตล์ค่อยนี่แหละ
แล้วหมอว่าไง
เขาก็ไม่ว่าอะไรเนาะเพราะมันเป็นจริงเขาก็จะแยกให้เราไปอยู่ที่อื่นเขากลัวจะเป็นโควิดไง
อืม
เขาจะไม่ให้เราไปนั่งอยู่กับคนอื่นก็ให้เราไปนั่งแยก
เออนั่งแยกข้างล่างไหน
เออนั่งแยกที่เต็นท์บ้างนั่งแยกที่ตึกด้านข้างบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตรวจแยกต่างหาก
ค่อยมาหายเพราะค่อยอ่า ใส่ยาฆ่าเชื้อก็เลยหาย
ค่อยกินยาเม็ดสีแดงแรงๆ ก็ไม่หาย ขอบคุณทุกท่านนะอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันติดด่านให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา เสร็จทางนี้เราถึงจะไปข้างหน้าเนาะดาด้า
อืมเวลาก็ยังไม่ได้ทำแค่เปิดประตูไว้ก่อน
เราไปถูศาลาต่อ โอ้ทำไมข้าวเหนียวหอมจังอันนี้ข้าวสารจากบ้านใครเนี่ย
ข้าวสาร แม่พิสมรซื้อของป้าสาร
อ๋อ
หอมนะเหนียวนุ่มด้วย
เดี๋ยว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 
เม็ดมันสวย
อดใจไม่ไหวแล้วมันต้องชิมก่อนคุณผู้ชม
เม็ด
มันหอมมากเลยนะ
เม็ดมันสวย
หอมมากเลยคุณผู้ชม ดูดิดูดิ
เม็ด
ข้าวสารจากบ้านภาษาคุณผู้ชมดู
เม็ดมันสวยนะ
เออ
ขาวนุ่ม
อืม ว้าว
ก็เหนียวนุ่ม
เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อน
เอาเลย
เดี๋ยวล้างมือก่อน
ถ้าป้านะป้าชอบเอาใส่เกลือ
กินเกลือ เขาเรียกอะไรข้าวเหนียวม่องเกลือวะ
เออ
ภาษาภูไทย
โอ้ย น้องนาเดียเหรอ
อืม
มันเคยแต่แบบว่านึ่งข้าวสุกแบบนี้แหละ ยายย่ายายทวดน่ะนะ
อืม
ถ้าอยู่กับยายทวดเนาะ ยายทวดก็จะปั้นให้แหละ
อืม
นะ ยายก็จะปั้นให้หนึ่งปั้น
อืม
แบบนี้แหละนึ่งข้าวสุกก็จะปั้นให้ลูกให้หลานเนาะ คนละปั้นคนละปั้นน่ะนะ
อ่า
จนซื้อหมูซื้อไก่ไปให้มันกินแล้วมันไม่กินนะ
เหรอ
มันบอกว่าอะไรมันอยากกินข้าวเดาะ
<laughs>
<laughs> อยากกินข้าวดอกก็คือข้าวไดดอกร้อนๆนี่นะก็กัดกินกัดกินนี่นะ อืม
ตอนที่อยู่บ้านที่สุรินทร์นะพวกค่อยจะดีใจมากนะถ้าได้กินแบบเนี้ย
อืม
เพราะที่บ้านเราไม่มีข้าวเหนียวกิน คือบ้านเราทำแต่ข้าวเหนียวไอ้ข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิสุรินทร์อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่สุรินทร์เขาจะกินข้าวเจ้านะ
เราไม่มีข้าวเหนียวกิน วันไหนที่ได้ข้าวอย่างนี้กินนะแบบทุกคนจะดีใจมาก เรามองเป็นกินขนมนะเวลากินข้าวเหนียวที่บ้านอ่ะ
อืมมัน
อืม
มันกินข้าวต้มเหรอเนาะ
อืม เรามองมันคืออาหารพิเศษ อืม ไฮไลท์ด้วยไม่ได้ไฮไลท์
อืม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากชม
ก็สำหรับนี้นะคะก็